ผม นายจรัญ พูลลาภ นักวิชาการละครและดนตรีชำนาญการพิเศษสำนักการสังคีตกรมศิลปากรโขนไทยในปัจจุบันมันก็สืบเนื่องมาจากต้องย้อนกลับไปถึงโขนโบราณซึ่งโขนโบราณนั้นเมื่อแรกเกิดในสมัยอยุธยาก็ถือว่าเป็นโขนในกึ่งพิธีกรรมแล้วก็ได้พัฒนามาเป็นในเรื่องของมหรสพความบันเทิงเป็นโขนในราชสำนักซึ่งสามัญชนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงโขนโขนนั้นเป็นเฉพาะของหลวงเท่านั้นเราจะเห็นได้ว่าโขนในปัจจุบันเรานำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานเราอาจจะใช้พวกระบบจอ แอล อี ดี เข้ามาเปลี่ยนฉากได้ทันอกทันใจอีกประการหนึ่งก็คือระยะเวลาของการเล่นโขนในปัจจุบันกับสมัยโบราณนั้นต่างกันในสมัยโบราณนั้นโขนนี่เล่นครึ่งวันหรือเป็นวันถึงจะจบแต่ในสมัยปัจจุบันโขนเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครึ่งคือโขนเนี่ยมันเป็นมรดกของแผ่นดินที่สำคัญระบบการดูแลระบบรักษามันต้องใช้ทุนทรัพย์มันต้องใช้ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆไม่ใช่ว่าสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือกรมศิลปากรนั้นเป็นผู้ดูแลเพียงฝ่ายเดียวต้องอาศัยหน่วยงานของภายนอกเอกชนก็ดีของรัฐก็ดีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงพระองค์ทรงเห็นว่าอยากจะให้โขนนั้นกลับมามีการเผยแพร่และก็ฟื้นฟูให้คงอยู่คู่ประเทศไทยพระองค์ท่านก็เลยมีดำริให้จัดการแสดงโขนขึ้นมาให้คนไทยนั้นช่วยกันมาชมโขนซึ่งในปัจจุบันนี้เราเรียกว่าโขนมูลนิธิศิลปาชีพซึ่งจัดแสดงปีละหนึ่งครั้งเรื่องของโขนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าเด็กจนถึงผู้ใหญ่รู้จักโขนทุกคนถือว่าโขนนี่เป็นอันซีนเป็นเอกลักษณ์ของประเทศถ้าเรื่องในนาฏกรรมก็ไม่พ้นการแสดงโขนเพราะฉะนั้นเวลาโขนไปที่ไหนคนต่างชาติจะรู้เลยว่านี่คือการแสดงของไทยที่ดีที่สุดและสวยงามที่สุด